พิธีเจริญพระพุทธมนต์บทรตนสูตร เจอแล้วด้ามดาบของรูปปั้นเจ้าคำผง เตรียมซ่อมแซมพร้อมบวงสรวงขอขมาลาโทษ พลังเครือข่ายบวรสนับสนุนอุปกรณ์การแพทย์ และช่วยเหลือผู้ประสบภัย covid-19 เกษตรกรรุ่นใหม่หัวใจอินทรีย์ จากผู้บริโภคสู่การเป็นผู้ผลิต ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
พออายุเลยเลขสี่แล้วปัญหาสุขภาพต่างๆก็ตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อกระดูก ริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่แอนไม่กังวลค่ะ เพราะว่าแอนมีตัวช่วยดีๆ อย่างชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ ที่รวมคอลลาเจน สาม ชนิดจากประเทศญี่ปุ่น มีคอลลาเจน Type ทู ช่วยสร้างน้ำหล่อเลี้ยงกระดูกและข้อต่อซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ และผสมผสานด้วยวิตามินซี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพจากการทำงานของคอลลาเจน ใสดุจคริสตัลผสมเครื่องดื่มทานได้ทุกวัน สวยและสุขภาพดีแบบแอน ต้องเสริมไว้ก่อน ด้วยชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ วัดมหาวนารามพระอารามหลวงร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอเมืองอุบลราชธานี เจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตร เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวันให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า วัดมหาวนารามพระอารามหลวงร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอเมืองอุบลราชธานีกำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรตามมติมหาเถรสมาคมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนให้มีขวัญกำลังใจมีสติในการใช้ชีวิตประจำวันให้ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า และความเป็นสิริมงคลต่อประเทศณ พระวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลงวัดมหาวนารามพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยพระครูสารกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดมหาวนารามพระอารามหลวงเจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานีเป็นประธานสงฆ์นำเจริญจิตตภาวนา ทั้งนี้พระภิกษุสามเณรที่ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ได้มีการปฏิบัติตามมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามประกาศของรัฐบาลหรือข้อแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขหรือตามคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานีกำหนดอย่างเคร่งครัดรักษาระยะห่างไม่น้อยกว่า หนึ่ง เมตร ทางด้านเทศบาลนครอุบลราชธานีเตรียมปรับปรุงซ่อมแซมด้ามดาบของรูปปั้นพระประทุมวรราชสุริยวงศ์ให้กลับสู่สภาพเดิมพร้อมทำพิธีบวงสรวงขอขมาลาโทษในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ นายอำพลทองผู้ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานีที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบกรณีด้ามดาบรูปปั้นพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงหักชำรุดเบื้องต้นได้สั่งการให้นายวิทย์พงศ์สาลีสิงห์ผู้อำนวยการส่วนการโยธาตรวจสอบความเสียหายโดยมีนายชำนาญภูมิลีหัวหน้าหอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติอุบลราชธานีตัวแทนจากกรมศิลปากรและนายนิกรวีสเพนเลขานุการมูลนิธิเจ้าคำผงร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบด้วย นายอำพลทองผู้ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าเทศบาลนครอุบลราชธานีได้รับแจ้งว่าด้ามดาบของรูปปั้นพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงหักชำรุดเบื้องต้นหน่วยงานรับผิดชอบได้ตรวจสอบข้อมูลภาพย้อนหลังจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลนครอุบลราชธานีซึ่งมีการติดตั้งในพื้นที่สวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่ามีกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้เคียงจำนวนหนึ่งจุดแต่ไม่สามารถเห็นมุมของรูปปั้นพระประทุมวรราชสุริยวงศ์และต่อมาได้มีประชาชนเก็บด้ามดาบรูปปั้นเจ้าคำผงและได้ประสานส่งให้เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรและแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันเพื่อทำการสืบสวนหาผู้กระทำความผิดต่อไปสำหรับการดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงเทศบาลนครอุบลราชธานีได้ประสานกับตัวแทนกรมศิลปากรและมูลนิธิเจ้าคำผงกำหนดวันจัดพิธีบวงสรวงขอขมาลาโทษและดำเนินปรับปรุงซ่อมแซมให้กลับสู่สภาพเดิมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ อนุสาวรีย์เจ้าพระประทุมวรราชสุริยวงศ์เจ้าคำผงทุ่งศรีเมือง
มีเรื่องที่พี่น้องประชาชน นะครับได้เกิดข้อสงสัยหรือมีประเด็น ที่พี่น้องประชาชนนะครับมีข้อสงสัยอยากจะเรียนถามทาง เทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ อนุสาวรีย์ นะครับ เจ้าคำผงหรือท้าวคำผงนะครับซึ่ง ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่า ด้ามดาบนะครับของอนุสาวรีย์ท้าวคำผงได้ได้หายไปในช่วงแรก นะครับซึ่งจากการรายงาน ของเจ้าหน้าที่นะครับผู้ที่มีหน้าที่ดูแลสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง นะครับซึ่งก็ได้รายงานมาว่า เมื่อวันที่ เมื่อวันที่ห้า เดือนพฤษภาคม นะครับที่ผ่านมานะครับว่ามีคนแจ้งเข้ามาว่า ดาบของ ท้าวคำผงหรืออนุสาวรีย์ นะครับได้หายไป นะครับซึ่งหลังจากที่เราทราบข่าว นะครับเราก็ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้า หอจดหมายเหตุเฉลิมพระเกียรติอุบลราชธานี นะครับคุณชำนาญภูมิรีแล้วก็ทาง ทางกรมศิลปากร รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธร เมืองอุบลราชธานีนะครับได้มาตรวจสอบพื้นที่ นะครับและก็หลังจากนั้นนะครับก็ทราบว่า นะครับมีบุคคลที่เก็บด้ามดาบที่หักไป นะครับโดยเขานำมาส่งที่ หัวหน้า หอจดหมายเหตุเฉลิมพระเกียรติก็คือคุณชำนาญภูมิรีและหลังจากนี้ไปนะครับซึ่งวันนี้ นะครับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องส่วนหนึ่ง นะครับได้ประสานทาง ทางหอจดหมายเหตุ นะครับและก็มูลนิธิ ท้าวคำผงนะครับได้ลงพื้นที่เพื่อที่เพื่อที่จะเตรียม บูรณะหรือซ่อมแซมคืนให้อยู่ในสภาพเดิมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราได้กำหนดว่า นะครับซึ่งซึ่งทางผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะมูลนิธินะครับได้ประสานกับ กับพ่อพราหมณ์นะครับซึ่งเป็นผู้ทำพิธีแล้วก็หาวันฤกษ์ดีในการที่จะบวงสรวงแล้วก็ ขอขมา ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่จะถึงนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับและเราก็จะ ซ่อมแซมในวันนั้นด้วยเพื่อให้คืนสภาพเดิม นะครับซึ่งจากที่ผมได้ตรวจสอบด้ามดาบที่หักออกมานะครับก็ปรากฏว่าความหนาค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะไม่หนานะครับอาจจะโดนกัดกร่อนเพราะเพราะเพราะสร้างมานาน นะครับอาจจะโดนอะไรเล็กๆน้อยๆก็อาจจะหักได้นะครับซึ่งซึ่งบางมากแล้วก็ข้างในนั้นเป็นรอยกัดกร่อนนะครับซึ่ง ซึ่งก็เป็นประเด็นว่าจะเกิดจากคนไปทำ หรือจากอุบัติเหตุเพราะบริเวณนั้นก็มีการเล่นกีฬาเล่นกีฬาอยู่นะครับซึ่งผมก็ ก็ให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด นะครับว่าจะเกิดจากเหตุอะไรบ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้รับทราบ นะครับได้รับทราบแล้วก็หาแนวทางร่วมกันที่จะ ซ่อมแซมคืนให้อยู่ในสภาพเดิมนะครับเพื่อให้เป็นที่ สักการะนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีเหมือนเดิมนะครับโดยในวันที่ ยี่สิบสาม นี้ ก็จะดำเนินการซ่อมแซมให้ให้แล้วเสร็จเหมือนเดิมนะครับ
ชาวอุบลราชธานีพลังเครือข่ายบวร บ้านวัดโรงเรียนราชการ เครือข่ายโคกหนองนาอุบลราชธานี สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ และช่วยเหลือผู้ประสบภัย covid สิบเก้า ชาวอุบลไม่ทิ้งกัน ที่อาคารศาลาเรือนไทยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีพระครูสุขุมวโนภาสผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยตัวแทนหน่วยงานจิตอาสาศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานีส่วนราชการและผู้ประกอบการโรงสีข้าวมอบเงินสดข้าวสารอาหารแห้งสิ่งของอุปโภคบริโภควัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์และผลผลิตจากโครงการจัดพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลโดยเครือข่ายโคกหนองนาอุบลราชธานีโมเดลมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเพื่อนำไปมอบแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีที่ได้รับความเดือดร้อนกักตัวที่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วันโดยเฉพาะครอบครัวขนาดใหญ่ที่มีคนจำนวนมากผู้ที่ไม่มีอาชีพและไม่มีรายได้ นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีฝ่ายปกครองท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถควบคุมติดตามถึงวันนี้ สิบสอง พฤษภาคมพบผู้ติดเชื้อ หนึ่ง รายผู้ป่วยสะสม สามร้อยสิบห้า รายเสียชีวิตสะสม สอง รายรักษาหาย สองร้อยสาม รายกำลังรักษา หนึ่งร้อยสิบ ราย
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการรวม ของที่ถือว่าเป็นการรวมครั้งใหญ่ นะครับในหลังจากที่เรามีพี่น้องประชาชนนะครับ เข้าสู่การติดโรคโควิดตั้งแต่วันที่เจ็ดเป็นต้นมานะครับแต่ว่าก็จะมีการมาบริจาคเป็นระยะระยะครับวันนี้เรารวมพลังเครือข่ายนะฮะบวรบ้านวัดโรงเรียนนะเครือข่ายของนะครับโคกหนองนาซึ่งเป็นกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการสร้างแหล่งอาหารใน พื้นที่เกษตรนะครับ บนเรามีอยู่สองระยะระยะที่หนึ่งก็เป็นโคกนา ต้นแบบประมาณยี่สิบห้าครัวเรือนรวมถึงฟาร์มตัวอย่างซึ่งเวลานี้ก็ได้มีผลผลิตออกเป็นดอกเป็นผลให้เห็นว่าเราทำแล้วมันมีผลผลิตเป็นจำนวนมากๆนะครับจริงแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่กำลังดำเนินการอยู่อีก สามพันเก้าร้อยหกสิบ นั่นขณะนี้เราอาจจะเลื่อนเวลาไปเรื่องของผลผลิตนะครับพลังวันนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นการรวมทั้ง ตัวโคกหนองนาเองแล้วก็เครือข่ายไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนธุรกิจ ในเรื่องของเครื่องมือเกษตรโรงสีนะครับและ ศูนย์รวมหลักก็คือเรื่องเครือข่ายบวรอันมี คณะตำบลต่างๆรวมถึงศูนย์พุทธธรรมคุณธรรมของ สมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับที่ป่าใหญ่หลวงพ่อได้นำเอาข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องมือแพทย์รวมถึงเครื่องมือที่จะเป็นการป้องกันในระดับครัวเรือนและเจ้าหน้าที่นะไป ในใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด แล้วก็ยังมีของสดนะครับพืชผักอาหารต่างๆนะครับเพื่อที่จะ นำไปเรียกว่าบรรเทาทุกข์กับพี่น้องที่ กักตัว นะครับอยู่ในบ้านนะครับที่ อาจจะไม่สะดวกในการออกมาซื้อหาอาหารหรือว่าถูกจำกัดการเดินทางในระยะเวลา สิบสี่ วันที่กักตัวนะอาจจะต้องมีภาวะความเดือดร้อนโดยยิ่งบ้านที่มีครอบครัวเยอะๆจำนวนสมาชิกเยอะๆนะครับแล้วหลายคนก็ ต้องกักตัวนะครับต้องมี สิ่งของไปบรรเทาทุกข์
เกษตรกรเยาวชนรุ่นใหม่มุ่งทำเกษตรอินทรีย์เพื่อชีวิตที่ยั่งยืนตามศาสตร์พระราชาและร่วมกันสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่สู่การเป็น Young Smart Farmer กระแสนิยมการบริโภคออร์แกนิกเริ่มขยายตัวเป็นวงกว้างมากขึ้น ผู้คนจำนวนมากเริ่มหันมาบริโภคออร์แกนิก และก็มีอีกหลายคนที่หันมาทำเกษตรอินทรีย์ นายสุภชัยเครือวงศ์ถือเป็นเยาวชนรุ่นใหม่บ้านยางเครือ ตำบลยางสักกะโพลุม อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ที่สนใจและเลือกทำอาชีพเกษตรกร ซึ่งมุ่งทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อชีวิตที่ยั่งยืนตามศาสตร์พระราชา และร่วมสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่สู่การเป็น Young Smart Farmer นายสุภชัยเครือวงศ์หรือน้องบอลกล่าวว่าสำหรับวิถีเกษตรอินทรีย์เป็นแบบอย่างพอเพียงไม่ได้เน้นว่าจะต้องขายจนรวยแต่เน้นมีกินมีใช้ตลอดในแปลงมีพืชผักหลากหลายชนิดทั้งที่เก็บกินและส่งขายได้ทุกอย่างที่ทำเป็นการทำเกษตรแบบอินทรีย์ล้วนๆ
ทำเกษตรมาเรื่อยๆครับ ชอบเกษตร ชอบตั้งแต่ มัธยมแล้วครับ แล้วก็ฝึกมาเรื่อยๆ ทำมาเรื่อยๆ พอพี่เขามาซื้อที่ด้านหลัง ก็เข้าไปขอเขา ขอเรียน เพราะว่าตัวเองก็จบพืช แล้วก็ ทำมาเรื่อยๆ แล้วคือพืชแต่ละชนิด เขาชอบแบบไหน ความแตกต่างเขาแบบไหน แล้วก็เก็บมาวิเคราะห์ แล้วก็ทดลอง แล้วก็ ทำมาเรื่อยๆครับ จนประสบความสำเร็จ แล้วก็จะมี หน่วยงานนั้นเข้ามา แล้วก็มหาลัย ต่อไปเป็นมราชภัฏครับ จะเข้ามาสนับสนุนเรื่องสารชีวพันธุ์ครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่สองโรงเรือนครับ เรื่องการตลาดเราขายที่หน้าที่ว่าการอำเภอม่วงสามสิบ แล้วก็โรงพยาบาลมะเร็ง แล้วก็โซนี วันเสาร์ แล้วก็ส่งให้กินสบายใจช็อปด้วยครับ เป็น เป็นรอบครับ เพราะว่าผักนี้มันก็จะมีอายุของเขาเนาะ อย่างสลัด อย่างขึ้นช่าย ต้นหอมอะไรเขาจะเป็นรอบ แต่ถามว่ารายได้ต่อเดือนได้ไหม ยัง ยังไม่ได้แบบเป็นเดือน แต่มันจะเป็นรอบของผัก ก็มือเหมือนผักสลัด เดือนนี้เราจะได้ขายแล้ว ได้แล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ อย่างผักขึ้นช่ายเราขายช่วงหน้าฝน เราได้กิโลละ ร้อยแปดสิบ คูณเอาตีสักสองร้อยกิโล เราก็ได้เงินก้อนนะครับ นี่แหละคือความสุข ทำเกษตรอินทรีย์ครับ ไม่ยากครับ ผมก็รุ่นใหม่เหมือนกัน ผมก็ทำไปเรื่อยๆ คือมันความสุขอะ เหมือนถ้าเราไปทำงาน เป็น พนักงานหรือออฟฟิศอย่างเงี้ย มันก็ มันเหนื่อย เหมือนนายจ้างเขาก็บีบเรา แต่ถ้าเราทำแบบเนี้ย ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็หาความสุข อย่างเราเห็นผลผลิต โห ผลผลิตออกมาแล้วก็ยิ้ม แล้วก็มีความสุขแล้ว แล้วก็อัพลงครับ
ในส่วนของการทำงานตามมาตรฐานอินทรีย์ มุ่งเน้นตัวชี้วัดที่ครอบคลุมกระบวนการผลิตพืชผักและผลไม้ที่ไม่มีการใช้สารเคมี การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและความปลอดภัยที่ผู้บริโภคตรวจสอบได้ ทั้งนี้ยังต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม การสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อชุมชน นอกจากนี้จะดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คือต้องไม่ปลูกเพื่อขายผลผลิตทั้งหมดเพียงอย่างเดียว เกษตรกรต้องปลูกพืชไว้บริโภคในครอบครัว เมื่อเหลือจึงแบ่งปัน เมื่อเหลือจากการแบ่งปันจึงรวมกันขาย สร้างภูมิคุ้มกันในคุณภาพชีวิต และลดการพึ่งพาพ่อค้าคนกลางในตลาดสำหรับคนที่อยากขอคำแนะนำเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ สามารถปรึกษาได้หรือสอบถามได้ทางเพจนายสลัดเด็กพืช หรือหากสนใจเยี่ยมชมสวนและอยากจะเรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์ สามารถแวะไปดูตัวอย่างได้ที่บ้านยางเครือ ตำบลยางสักกะโพลุม อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบสี่บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบห้าบาท แปดสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดบาท แปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเจ็ดบาท สามสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกายี่สิบเก้านาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบล และเพจโสภณเคเบิลทีวี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ
พออายุเลยเลขสี่แล้วปัญหาสุขภาพต่างๆก็ตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อกระดูก ริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ แต่แอนไม่กังวลค่ะ เพราะว่าแอนมีตัวช่วยดีๆ อย่างชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ ที่รวมคอลลาเจน สาม ชนิดจากประเทศญี่ปุ่น มีคอลลาเจน Type ทู ช่วยสร้างน้ำหล่อเลี้ยงกระดูกและข้อต่อซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ และผสมผสานด้วยวิตามินซี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพจากการทำงานของคอลลาเจน ใสดุจคริสตัลผสมเครื่องดื่มทานได้ทุกวัน สวยและสุขภาพดีแบบแอน ต้องเสริมไว้ก่อน ด้วยชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ